ทุกคนเราอยู่ที่ไหนรู้ไหม เมื่อกี้ทำคลิปไปพูดถึงเรื่องน้องต้นข้าวไปออกทีวีพูดถึงเรื่องคุณพ่อคุณแม่ที่เขาเลิกลากันไปมีสามีใหม่มีเมียใหม่อะไรประมาณเนี้ยทั้งพ่อทั้งแม่คนละทางกันใช่ไหม แต่น้องเขาก็ตอบน่ารักไงถ่ายอยู่เดินชมเมือง ความเป็นไหว้มะขามความเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดของเมืองหาดใหญ่ค่ะทุกคน ถ่ายอยู่มันก็ตัดไปเพราะเมมเต็มทุกคนก็เลยลบแล้วก็โพสต์คลิปเมื่อกี้ไปก่อน นี่ค่ะ ว้ายเนี่ยใส่มันขี้หนูอร่อยมากเลยนะใส่หมูสามชั้น มีมัสมั่นแกงแก้วตาอันนี้เรียกว่าแกงอะไรพี่
แกงคั่วบัวบกมันขี้หนู
แกงคั่วบัวบกอุ๊ยมันขี้หนูช่วงนี้มันขี้หนูออกเยอะเหรอ
ใช่ค่ะ
เหรออ๋อแต่พี่
มันเป็นฤดูของมัน
แต่ปกติพี่ก็มีแกงมันขี้หนูทั้งปีเนาะใช่ไหม
ไม่
ไม่เหมือนกันเหรออ๋อ
ค่ะไม่ทั้งปีค่ะ
ก็เลย
มันแล้วแต่ฤดูของมัน
น่ากิน อ๋อนี่ค่ะแกงไตปลาก็มีทุกคนจ้ะเห็นไหม มีแบบลูกเนียงรู้จักลูกเนียงไหม อันนี้เป็น ลูกจ้างคล้ายๆกับขนมจั้งขนมเหมือนบ๊ะจ่างเนาะ จิ้มกับนมได้น้ำตาลทรายอันนี้เป็นอะไร ว้ายน่าทานทุกคนดูสิ น่าทาน อันนี้พวก pitcher จ้ะประเภทแบบดักจับสัตว์แมลงเอามาใส่ข้าวเหนียวต้ม เห็นไหมมีความเป็นแบบตลาดที่ยิ่งใหญ่มากทุกคนมีทั้งของกินมีทั้งผักปลา ขนมจากก็มีนะ อันนี้ลูกมะขามป้อมแบบ โบราณ อันนี้เป็น มะม่วงเบาจ้ะโอ้นี่เป็น ไข่ครอบทุกคนไข่ครอบ ไข่ครอบจะเป็นแบบ ของอาหารทานยากภูมิปัญญาชาวบ้านจ้ะเป็นไข่เค็ม ราคาแพงนะเห็นอย่างนั้นนะไม่ได้ไข่เค็มนะแต่เป็นไข่แดงอย่างเดียวแต่เขามีสูตรของเขาอร่อยอร่อยกินกับข้าวยำกินกับแกงใต้นี่ขนมหัวมันสำปะหลังนะ เออ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องน้องต้นข้าวไปออกรายการใช่ไหมคือเขาจะตัดคลิปเอามา on air ก่อนไงเราก็ได้ดูนิดๆแล้วก็ บอกไปแล้วใช่ไหมว่าเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะพูดเรื่องนี้ไหม เพราะโดยส่วนตัวเนี่ยเราก็คาใจไง ว่าทำไมน้องเขาน่ารักจังเลยแบบยังรักพ่อรักแม่อะไรประมาณเนี้ยเพราะเขายังเด็กไง ไม่มีใครสอนให้เขาเกลียดพ่อเกลียดแม่ที่แบบทิ้งเขาไปอะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะอันนี้ก็ดีต้องขอบคุณคุณย่าเขานะ คุณย่าเขาสอนมาดีไง เขาอยู่กับย่าไงเขาก็เลย นะอยู่กับเนี่ยค่ะข้าวเหนียว ข้าวต้มใบกะพ้อเคยเห็นไหม ข้าวต้มใบกะพ้อ นะ อันนี้ลูกเขาคันไหมอ่ะ อันนี้ลูกอะไรนี้ โอเคคนละอันกัน แบบนี้ก็มีนะแบบนี้ก็มีนะ แบบข้าวเหนียวสามเหลี่ยมแบบง่ายๆอ่ะรูปร่างไม่สวยแต่อร่อย มีเป็นข้าวหลามแบบนี้ก็มีนะ สะเดาสะเดา ว้ายมะปราง อยากได้ไม่มีมะปริงมั้งหรอมะปริง มะปริงออกวันไหนมันเมื่อไหร่ช่วงนี้ไม่ใช่หรอ
มันไม่แน่นอน
อ๋อ อันนี้เป็นถังแตกที่เราไม่ชอบเลยแบบเนี้ยน่ากินแต่ไม่อร่อยเท่าไหร่ คือบางคนชอบแต่เราชอบอีกแบบหนึ่งอ่ะจะเนื้อจะแบบถั่วจะเยอะกว่านี้นี่ก็อีกซอยหนึ่งเห็นไหมทุกคน ใหญ่มากของกินน่ากินทั้งนั้นเลยทุกคน อันนี้ ใบชะมวง ใบชะมวงไปต้มกระดูกหมูเปรี้ยวๆไง เดี๋ยวพาชมตลาดไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเบาเรื่องน้องต้นนี่พานี่เต้าคั่วผักบุ้งไต่ลาวทุกคน เนี่ยเป็นชุด อร่อยมากที่เราไปกินที่พัทลุงไงจ๊ะทุกคน พัทลุงทำอร่อยมากทุกคนหาดใหญ่ก็อร่อยนะบางเจ้านะ แต่บางเจ้าก็ปิดกิจการไปแล้วอร่อยแต่ปิดกิจการ แต่บางเจ้าไม่อร่อยแต่ขายดีนะ อาจจะถูกปากคือเขาทำเข้มข้นไปอีกแบบหนึ่งอะทุกคนว้ายกล้วยเล็บมือนางทุกคน ไปนี่ไง มันลังนก ดูแกงใต้สิทุกคนน่ากินทั้งนั้นเลย นี่น่ากินทั้งนั้นเลยแกงใต้ หอยขมก็มีนะแกงหอยขมแบบใต้ใส่ใบชะพลู นี่ทุเรียนเทศทุกคนรู้จักไหม นี่ต้านมะเร็งต้านอนุมูลอิสระนี่ไง ลูกเหมือนทุเรียนไหมล่ะทุเรียนผสมกับน้อยหน่าเรียกทุเรียนเทศทุเรียนน้ำจ้ะ เปรี้ยวๆหวานๆอร่อย ว้ายละมุด ละมุดจะมีสองแบบเนาะมีลูกแบบนี้กับลูกพันลูกกลมๆนี่ก็ลีลี เมื่อคืนน่ะมาถึงหาดใหญ่ใช่ไหม ก็นอนไม่ได้ดูตรงต้นข้าว วันนี้จะไปร้องที่สมุทรปราการนี่เห็นว่า ใช่ไหมเป็นงานพระสมุทรเจดีย์นะฮะทุกคนน้องต้นข้าวไปร้อง จากกาญจนบุรีไป สมุทรปราการก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ มีขนมปังเจ้านี้ทุกคนนี่ ขนมปัง หม้อปู ไตปลาทุกคน นี่มันขี้หนูอีกแล้ว นี่ข้าวไก่ทอด นี่ขนมพิมพ์แบบนี้ไง อร่อยแบบเนี้ย ขนมพิมพ์น่าทาน
ขนมพิมพ์โบราณค่ะ
ใส่น้ำตาลโตนดไหมอ่ะ
ค่ะใส่น้ำตาลโตนด
โอ้ยอร่อยถ้าใส่น้ำตาลโตนดยิ่งอร่อยใหญ่เลย
ค่ะ
ขายยังไงป้า
3 แผ่น 25ค่ะแผ่นเดียว10 บาท
3 แผ่น 25แต่ที่จะ3 แผ่น 20แหมเอ้ย
ไม่ น้ำผึ้งเหลวมันแพง
โอ้ ไม่มันก็อย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
80ตอนนี้มะพร้าวก็แพงไง
คุณนายลองป้าลองหยอดให้ดูหน่อย นี่ขนมพิมพ์หาดใหญ่น้ำตาลโตนด จ้ะ อันนี้ถั่วหลั่งถั่วหลั่งอร่อยทุกคน เขาเรียกว่าถั่วสบู่ทุกคนถั่วหลั่งเมื่อกี้มันจะไม่ใช่ถั่วลิสงนะหากินยากเหมือนกันนะ นี่ไข่ครอบอีกแล้วทุกคนไข่ครอบ ตรงไปตรงนู้นก็จะเป็นวัดหาดใหญ่ในฝั่งตรงข้ามทุกคน ก็จะมีเป็นตลาดนัดอันนั้นจะเป็นทุกเช้าเลยนะ ตลาดนัดทุกเช้าเลยของเยอะเหมือนกันน่าสนใจมากน่ากินทุกคน ให้ปลาเสือดาวปลาประจำจังหวัดสงขลานี่ฮะปลาขี้ตังปลาตะกรับ จะเป็นปลาประจำจังหวัดสัตว์น้ำประจำจังหวัดสงขลาเลยก็ปลาขี้ตังปลาเสือดาวทุกคนมันมีหลายจุดเหมือนเสือดาวหรือเรียกว่าปลาตะกรับนั่นเองที่ทะเลสาบสงขลาจะมีเยอะมากน้องต้นข้าวน่าจะมาร้องเพลง สงขลาสักทีเนาะหาดใหญ่ ไม่ถึงสักที ข้าวหลามทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะถนนเพชรเกษมเลี้ยวซ้ายไปสนามบินทุกคนเลี้ยวขวาไปตลาดกิมหยงจ้ะ นี่มะปราง เนี่ยทุกคนจำง่ายๆทุกวันอาทิตย์เนี่ยฮะตรงข้ามออมสินเพชรเกษม29ตลาดนัด นี่ขนมต้มใบกระเพาะหายากนะทุกคนเฉพาะภาคใต้เท่านั้นนะ น้ำตาลโตนดเป็นน้ำตาลแว่นก็น้ำตาลโตนดนี่ก็มีนะ ข้าวยำทุกคนข้าวยำ ว้ายของโปรดทุกคนมะเขือเทศสีดาที่ซิสเลอร์ไง เยอะมากเวลากินอร่อยมากมะเขือเทศสีดาเนาะ ตะลิงปลิงเอ้ยปิงประโยงโอ้โห ทุกคนเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าจ้ะ